ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอค้อวัง ขออนุญาตนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พบกลุ่มนักศึกษากศน ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการสอนของครู กศน.อำเภอค้อวัง จัดโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์สำหรับนักศึกษากศน. วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 ณ กศน.ตำบลกุดน้ำใส และกศน.ตำบลค้อวัง จัดโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์สำหรับนักศึกษากศน. วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 ณ กศน.ตำบลกุดน้ำใส และกศน.ตำบลค้อวัง ร่วมจัดรายการวิทยุเรียนนอกรั้วกับกศน.อำเภอค้อวัง โดยมีครูประสิทธิ์ชัย ทองปน ครูผู้ช่วย นางวนิดา เจริญไทยสงฆ์ และนางสาวบุญยิ่ง ดาวศรี ครูกศน.ตำบลเป็นผู้ดำเนินรายการ ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานของกศน.อำเภอค้อวัง ณ สถานีวิทยุ FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์ จัดโครงการค่ายพัฒนาวิชาการความรู้พื้นฐานรายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อเพิ่มทักษะความรู้พื้นฐานรายวิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษากศน. ณ กศน.ตำบล จัดโครงการพัฒนาทักษะวิชาการนักศึกษาผู้พิการด้านทักษะอาชีพ ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง เป้าหมายนักศึกษาผู้พิการจำนวน 30 คน ผู้เข้าร่วมโครงการเป็นนักศึกษาผู้พิการจำนวน 30 คน จัดอบรมโครงการรู้เท่าทันเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและเกิดความตระหนักในการควบคุมและป้องกันโรคติดต่อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง เป้าหมาย 100 คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 110 คน จัดการสอบกลางภาคเรียนสำหรับนักศึกษากศน. ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง 2. การศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอค้อวังได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 31 มกราคม 2564 3. การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอค้อวังได้จัดกิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ห้องสมุดมือถือ ผ่านระบบ Google Sites จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดสดตำบลค้อวัง เพื่อเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็ก เยาวชน พ่อค้า แม่ค้า และประชาชนทั่วไป ให้มีนิสัยรักการอ่าน รักการค้นคว้า แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับ พอสว เคลื่อนที่ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็ก และประชาชนในชุมชน มีนิสัยรักการอ่าน ณ วัดบ้านจันแลน ตำบลกุดน้ำใส อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร 4. โครงการพิเศษ ตามนโยบายการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของสำนักงานกศน. ซึ่งกศน.อำเภอค้อวังได้ดำเนินงานตอบสนองแนวนโยบายของรัฐบาล และของสำนักงานกศน. ได้ขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เช่น ต้อนรับคณะกรรมการประเมินกศน.อำเภอดีเด่น ประจำปี 2563 ห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม ประจำปี 2563 และหน่วยงานภาคีเครือข่ายเอกชนดีเด่น ประจำปี 2563 ระดับกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต นำโดยนายวุฒิพงษ์ ทัพธานี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษ ประธานกรรมการ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง นายวัชรำ บุญเดช ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงานจังหวัดยโสธร กิจกรรมสร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพประจำปีงบประมาณ 2564 ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ณ โรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์ จังหวัดยโสธร จัดโครงการจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ให้กับนักศึกษากศน.อำเภอค้อวัง ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 เป้าหมาย 40 คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 48 คน เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้วยการจัดการศึกษาระบบออนไลน์ และการใช้งานระบบ LMS หรือระบบจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ณ โรงแรมสุนีแกรนด์ จังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 โดยมีนางสาววิยะ พันฤทธิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอค้อวัง มอบหมายให้นายประสิทธิ์ชัย ทองปน ครูผู้ช่วย และนางสาวฉัตรระวี เมืองสน บรรณารักษ์ เข้าร่วมอบรม จัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ในทุกๆวันจันทร์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จากผลการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าว เป็นการจัดการศึกษา เพื่อให้ประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งมีคุณภาพอย่างแท้จริง ภายใต้ยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ด้านการลุยถึงกลุ่มเป้าหมาย จัดกิจกรรมที่หลากหลายโดนใจผู้เรียน ขยายแหล่งเรียนรู้ ผนึกกำลังภาคีเครือข่าย และพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานกศน. สู่คุณภาพและยั่งยืนต่อไป